ศูนย์เรียนรู้สัมมาชีพชุมชน ตำบลคลองหก เป็นศูนย์กลางรวบรวมข้อมูลข่าวสารความรู้ของชุมชน ที่จะนำไปสู่การส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพสำหรับประชาชนในชุมชน เป็นแหล่งเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้ การถ่ายทอด การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การสืบทอดภูมิปัญญา วัฒนธรรม ค่านิยม และเอกลักษณ์ของชุมชน อีกทั้งเป็นแหล่งส่งเสริมการประกอบอาชีพ และเป็นแหล่งบริการชุมชนด้านต่างๆ เช่น การจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับความต้องการเรียนรู้ของชุมชน โดยเน้นกระบวนการเรียนรู้เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพของคนในชุมชน เพื่อให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของสังคม ก่อให้เกิดชุมชนแห่งการเรียนรู้ และมุ่งการพัฒนาแบบพึ่งตนเอง เป็นศูนย์ของประชาชนที่ดำเนินการโดยประชาชน และเพื่อประชาชน ที่จะก่อให้เกิดความเข้มแข็งของชุมชนอย่างยั่งยืน ในช่วงเริ่มต้น การก่อสร้างศูนย์เรียนรู้ชุมชนหมู่บ้าน ประสบปัญหาเรื่องการจัดการสถานที่สำหรับการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นอย่างมาก ต้องใช้บ้านผู้นำชุมชนเป็นสถานที่ประชุม หรือเวียนกันประชุมตามบ้านของแต่ละคน ซึ่งมีความไม่สะดวก จึงเริ่มคิดหาสถานที่เป็นจุดศูนย์กลางของหมู่บ้าน ในการจัดทำเป็นศูนย์กลางการประชุม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ฝึกอบรม โดยได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชนที่สำคัญ ได้แก่ นายเชิด หนูสิงห์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่ นายพนม มีชูเชา ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่ และนายอดุล วิเชียรชัย ได้ร่วมกันเป็นแกนนำในการริเริ่มโครงการ ภารกิจของศูนย์เรียนรู้สัมมาชีพชุมชนตำบลคลองหก หนึ่ง จัดให้มีกิจกรรมการเรียนรู้ การถ่ายทอด การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ตลอดจนการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น และการเรียนรู้ด้านต่างๆ ให้กับคนในชุมชน และภายนอกชุมชน สอง เป็นแหล่งรวมของข้อมูลสัมมาชีพ และกลุ่มอาชีพ รวมถึงข่าวสารสาระความรู้ สาม รวบรวมภูมิปัญญาท้องถิ่น องค์ความรู้ของปราชญ์ชาวบ้าน องค์ความรู้ที่มีอยู่กระจัดกระจายในชุมชน และจัดการให้เป็นหมวดหมู่ มีความชัดเจนเป็นรูปธรรม ที่ประชาชนสามารถเข้าไปสืบค้น ศึกษาและเรียนรู้ได้ทุกเวลา สี่ เป็นศูนย์กลางในการจัดการความรู้ที่ดำเนินการโดยประชาชนและเพื่อประชาชน เป็นศูนย์ประสานและบูรณาการการทำงานของภาคประชาชน ผู้นำกลุ่ม องค์กร เครือข่าย ภาคเอกชน และภาคีการพัฒนาภาครัฐ ห้า เป็นสถานที่แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ของปราชญ์ชาวบ้าน สามารถให้การเรียนรู้แก่ประชาชนที่ต้องการความรู้สามารถเข้าถึงได้ นายอดุลวิเชียรชัย ประธานศูนย์เรียนรู้สัมมาชีพชุมชนตำบลคลองหก และอดุลคลองหลวงฟาร์มเห็ด ได้กล่าวถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นของตำบลคลองหก ที่นำไปสู่การพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์นั้น มีด้วยกันหลากหลาย อาทิเช่น เครื่องจักสาน งานหัตถกรรมสีทอง เกรียศาสตร์น้ำอ้อย และขนมต้มสามสี การทำเครื่องจักสานเป็นการถ่ายทอดภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษ ซึ่งมีขั้นตอนวิธีการทำที่ค่อนข้างละเอียดและซับซ้อน โดยมีการนำตอกจากไม้ไผ่มาวางซ้อนกันทั้งในลักษณะกากบาท ทะแยงมุม แนวขวางด้านบนและด้านล่าง นางสุขสันต์ สังประภัย เป็นผู้ทำเครื่องจักสาน โดยคุณป้าเล่าว่าเคยเห็นการทำเครื่องจักสานมาตั้งแต่คนรุ่นปู่ย่าตายาย พ่อและแม่ ตนเองมีความสนใจจึงเรียนรู้วิธีการทำเครื่องจักสาน แต่เดิมมีการทำเพียงแค่เครื่องจักสานขนาดเล็กที่ใส่ผลไม้เพื่อนำไปเยี่ยมท้องข้าวและรับขวัญข้าว ในฤดูที่ข้าวใกล้ออกรวงเท่านั้น แต่ในภายหลังได้มีการเรียนวิธีทำเครื่องจักสานเพิ่มเติมกับหน่วยงานของภาครัฐ เพื่อให้ได้รูปแบบเครื่องจักสานที่มีความหลากหลายและมีความทันสมัยมากขึ้น งานหัตถกรรมสีทองเป็นงานศิลปะที่ใช้มือวาดลวดลายลงไปบนวัสดุชนิดต่างๆ นายอดุลวิเชียรชัยได้เรียนรู้วิธีการวาดลวดลายสีทองจากผู้เฒ่าผู้แก่ในท้องถิ่น โดยในสมัยก่อนจะมีการวาดลวดลายลงบนโอ่งและฝาผนังโบสถ์ แต่ในภายหลังนายอดุลวิเชียรชัยได้ประยุกต์โดยการวาดลวดลายลงในภาชนะต่างๆ เช่น แจกัน โถ ชาม กระเบื้อง แก้วน้ำ หรือสิ่งของอื่นๆ ตามความต้องการของลูกค้า กระยาสารทน้ำอ้อย เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่นางสุนีสังประภัยได้รับถ่ายทอดจากบรรพบุรุษ โดยมีส่วนผสมที่โดดเด่นกว่ากระยาสารททั่วไปคือน้ำอ้อย นางสุนีเล่าว่าสมัยก่อนจะมีการกวนกระยาสารทในช่วงฤดูข้างขึ้นของเดือนสิบเท่านั้น แต่ในปัจจุบันมีการทำกระยาสารทและวางขายอยู่ที่ศูนย์การสัมมาชีพชุมชน ตำบลคลองหก ขนมต้มสามสี เป็นขนมสูตรโบราณที่ถ่ายทอดจากบรรพบุรุษในท้องถิ่น เช่นเดียวกับกระยาสารทน้ำอ้อย แต่เดิมในอดีตจะมีขนมต้มแค่สีขาวเพียงสีเดียว แต่ในภายหลังได้มีการประยุกต์ให้มีสามสี โดยสีขาวคือสีของแป้ง สีเขียวคือสีที่ได้จากใบเตย และสีน้ำเงินจากดอกอัญชัน ส่วนข้าวเกรียบเห็ดสมุนไพร เป็นการผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่น และสิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่น ในปัจจุบันคือเห็ด เนื่องจากศูนย์การสัมมาชีพชุมชนตำบลคลองหก มีโรงเพาะเห็ด จึงมีการประยุกต์สูตรการทำข้าวเกรียบ จากดั้งเดิมที่ใช้เนื้อปลาเป็นส่วนผสมหลัก เปลี่ยนการใช้เห็ดแทนเนื้อปลา เห็ดที่ใช้มีสองชนิด คือเห็ดนางฟ้าภูฐาน และเห็ดนางรมฮังการี รูปแบบการจัดการความรู้ของศูนย์เรียนรู้สัมมาชีพชุมชนตำบลคลองหก หนึ่ง การกำหนดความรู้ โดยการพูดคุยตกลงร่วมกันที่จะพัฒนาสินค้า โดยเน้นสินค้าที่มาจากภูมิปัญญาท้องถิ่น และต้องใช้วัตถุดิบส่วนใหญ่ที่มีอยู่ในชุมชน สอง การแสวงหาความรู้ มีการแสวงหาความรู้ภายในชุมชน ระหว่างสมาชิกที่อยู่ร่วมกันภายในชุมชน และแสวงหาจากภายนอก โดยการไปอบรมกับหน่วยงานภาครัฐ หรือหน่วยงานภาครัฐเข้ามาให้ความรู้ในชุมชน และมีการแสวงหาความรู้จากสื่อต่างๆผ่านระบบอินเทอร์เน็ต สาม การแลกเปลี่ยนความรู้ มีทั้งรูปแบบที่เป็นทางการ โดยผ่านการประชุมทุกเดือน และรูปแบบที่ไม่เป็นทางการ โดยสมาชิกจะมีการผลัดกันสอนวิธีทำสินค้าแต่ละชนิดที่ตนเองถนัดให้กับคนอื่นๆ สี่ การจัดเก็บความรู้ มีการจัดเก็บความรู้ผ่านความจำของผู้เฒ่าผู้แก่ของชุมชน และมีการจัดเก็บในรูปแบบไฟล์เอกสารในคอมพิวเตอร์ แผ่นพับ ป้าย และบอร์ด ที่จะแสดงไว้ภายในศูนย์เรียนรู้สัมมาชีพชุมชน ตำบลคลองหก ห้า การถ่ายทอดความรู้ นอกจากจะมีการถ่ายทอดความรู้ให้กับคนในชุมชนแล้ว ยังมีการถ่ายทอดให้กับบุคคลภายนอก ที่เข้ามาศึกษาดูงานภายในศูนย์เรียนรู้สัมมาชีพชุมชน ตำบลคลองหก ซึ่งมีทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน นักเรียน นักศึกษา และบุคคลทั่วไป